ดูนะครับบรรยากาศภูทับเบิก ช่วงตอนห้าโมงเย็นครับ ช่วงนี้ อากาศปลอดโปร่ง วิวทิวทัศน์สวยมากเลยครับผม นี่ครับ โอเคครับ นี่ครับ มาเก็บบรรยากาศกลางคืน ของภูทับเบิกครับผม เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ สะดวกสบาย อากาศร่มรื่นครับผม นี่อากาศแบบนี้ต้องหมูจุ่มครับผม เปลี่ยนจากหมูกระทะมาเป็นหมูจุ่มครับ นี่ครับ นี่ อื้อหือ อื้อหือ โอเคครับ บรรยากาศอย่างนี้ กินร้อนๆนะครับ หมูจุ่มสดร้อนๆแก้หนาวครับผม อื้อหือ เก็บบรรยากาศหมอก ช่วงเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ที่ภูทับเบิก ทะเลหมอก แต่หมอกบางหน่อยครับผม